สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้นำเสนอทั้งที่เป็นแบบบิลเงินสดด้วยเนาะที่ขายจริงที่ขายข้าวเปลือกสดด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูราคากลางนะคะตลาดกลางเนาะแล้วก็ตลาดสำคัญทุกคนราคาประจำวันที่2พฤศจิกายน 2565 ค่ะทุกคนค่ะชาวนาอย่างเรานี่ก็สู้ชีวิตจริงๆนะทุกคนแต่เจอราคาจริงที่สู้กลับเราตลอดเลยทุกคนค่ะเรามาดูกันนะจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกจังหวัดแรกโรงสีแรกกันเลยเนาะ ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลินะทุกคนค่ะ105นะคะต้นข้าว35กรัมค่ะ โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษนะทุกคนค่ะอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะทุกคนราคา 14,000 บาทต่อตันค่ะต่อมาค่ะโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนานะคะอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญราคา 14,000 บาทต่อตันค่ะ ต่อมาค่ะโรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะราคา 13,000 บาทต่อตันค่ะต่อมาค่ะโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะราคา 15,000 บาทต่อตันค่ะ สุดท้ายนะทุกคนค่ะโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมินะคะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทุกคนราคา 15,500 บาทนะคะต่อตันทุกคนค่ะนะคะต้องขอขอบคุณที่มานี้นะคะจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะทุกคนค่ะข้อมูลประจำวันที่2พฤศจิกายน 2565 ค่ะขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะเดี๋ยวมาดูนี่ค่ะทุกคนค่ะที่ขายไปนะคะเป็นราคาขายข้าวสดค่ะทุกคนค่ะข้าวมะลิสดนะกข15ค่ะทางบ้านมามีก็ขายไปแล้วนะร้านแห่งนี้อยู่ที่อำเภอปะปากนะคะทุกคนค่ะจังหวัดนครพนมนะราคานี้ค่ะทุกคนประจำวันที่1พฤศจิกายน 2565 นะคะช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะเข้าไปช่วงเที่ยงกว่าเนาะทุกคนตามบินนี้เลยค่ะขาเข้าขาออกนะ สำหรับที่ทุกคนถามว่าหักความชื้นหักอะไรไหมทุกคนดูนะคะหักสิ่งเจือปนหักความชื้นทุกอย่างเป็น 0.00% นะคะแสดงว่าไม่หักราคานี้คือราคาที่คิดรวมมาแล้วนะสำหรับข้าวเจ้าสดคือขายให้ราคานี้กันเลยทุกคนค่ะราคาตันละ 11,833 บาทต่อตันค่ะทุกคนค่ะคิดเฉลี่ยนะกิโลละ11บาท83สตางค์ ทุกคนค่ะเห็นพื้นที่บางพื้นที่มี12บาทด้วยเนาะยังไงทุกคนขายราคาเท่าไหร่กันร่วมกันคอมเมนต์หน่อยนะคะนะ ร่วมกันคอมเมนต์กันนะคะว่าทุกคนขายได้ราคาเท่าไหร่เนาะมามีขายเท่านี้ค่ะทุกคนขายทางภาคอีสานเรียกเป็นหมื่นเนาะหมื่นหนึ่งก็คือมี12กิโลนะหมื่นละ 142 บาททุกคนค่ะนะขายไปก็ได้เงินเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้มามีนำเสนอจบลงไปแล้วทุกคนนะร่วมกันคอมเมนต์ได้ว่าทุกคนขายได้ราคาเท่าไหร่มีความคิดเห็นอย่างไรเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะนะชาวนาคนนี้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปพัฒนาช่องน้อยๆไปเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย